ไหมเออแบ่งก็ดีนะ เพราะว่าแยกกันทำไง ไหนๆคลิปก็ทำดีแล้วงั้นก็เราถ่ายวิดีโอทุกอันให้หมดเลยแล้วกัน แต่ไม่เอารวมนะ เพราะว่าเราแยกกันอ่ะ อ๋อ ทำคลิปวันพุธแล้วก็วันพรุ่งนี้อ่ะ คลิปแรกคลิป เค โอ ยู มาเยือน Identity V ส่วนคลิปที่สองคลิปกีชาผู้โชคร้าย ฮะ เดี๋ยวทำไมคลิปกีชาผู้โชคร้ายวะ ที่เรียกว่าโชคร้ายเพราะอะไร
เดียม เดียมเดียมเดียมดูให้แม่หน่อยสิอ่ะ หนูมาดูที่กิโล หนูตาดีลูกบางทีมันเก่งอ่ะ
หนูจะเอาคลิปเสียงออกนะแม่นะ จะจะมีทุกอย่างว่าทุกอย่างจะไม่เกิด
ดูดูก่อนกิโลอู้ขี้รังแคเต็มเลย
โอ้โหห้าสิบโล
อ่ะห้าสิบโลได้ไงตังอาบอกห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าไง
ตี
ก็ห้าสิบห้าไงก็นี่ไง
ห้าสิบห้าว่าห้าสิบโลกิโล ฉีกเลย
<laughs> กวนตีนแม่นี่ดิ หนูชอบกวนประสาทแม่นี่นา กีชา กีชาผู้โชคร้าย
มีแล้วกีรังแครังแคเต็มหัวได้หลายลูก
ทำ แต่ทำไมเรียกว่ากีชาผู้โชคร้ายอ่ะ เพราะว่า มันมาหากูแล้วมันหลุดทันที อ้าว โชคร้ายจริงอะล่ะ ว้าย อุ้ย ไม่อยากรู้กับคน ไม่เป็นไรข่าวนี่แน่ซ้ำสอง วาดโลกต่อดีกว่าไปดีกว่า หน่อยอีข้าว เอาเวละ เวละเวละ โอ้ยโดนแล้วต้องยอมโดนแล้วไม่อยากเธอเลอะช็อก เดี๋ยวเธอเลอะช็อกอย่าเพื่อนด่าเอา เดี๋ยวเพื่อนด่าเอา โอ้โหเจ้าของช่อง ตายละ อ้าวเจ้าของช่องแตกหนึ่ง เจ้าของช่องแตกแล้วอ้าวเอาเฮ้ยเอา <laughs> กีชาเป็นไรอ่ะปิงแน่นอนนะสภาพแบบเนี้ย ช่วยด้วยนะสำรวจแมลง ช่วยด้วยครับเดี๋ยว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 ฉันมาช่วยแล้วนะเฮก้าฉันส่งแมลงไปช่วยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเฮก้าทำไมไม่เขาไม่จับแกนั่งวะ เฮก้า ทำไมเขาไม่จับแกนายนั่งอ่ะมาดูเอาเองดิไหม มาดูเองช่วยดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันไม่มันไม่อันนี้หรอมันไม่อันนี้หรอไม่หรอก อ๋อกีชาหลุดเดี๋ยวนะ ทุกคนกีชาหลุด ฮะ เฮ้นานี้ จะคิดว่านายนะจะคิดว่ากีชาโชคร้ายที่มันล่านายมากกว่า ถ้าล่านายอีมันจะโชคร้ายกว่าอีกอะ แน่ว่าไงนะเดี๋ยวโดนเลยดิ อยากรู้เหมือนกันอะ โอเค งั้นว่าต่อที่หน้าประตูนะครับ คุณนักสำรวจไม่ปั่นเหรอครับ ไม่ล่ะขออะไรกับคุณแม่แป๊บ <laughs> คุณแม่บอกว่าฉันหนุกด้วยเวลาที่หลุดเนี่ย คุณแม่บอกว่า <laughs> คุณแม่ คุณแม่หลุด กีชาหลุดโหเสียดายอ่ะ เออ เสียดายเลยไงถ้าจับอีกขาวนั่งได้นี่ดีเลย เอาอีสัตว์ <laughs> โอ๊ยปั่นดีกว่าไม่เล่นกับคุณแม่นะไม่หนุกเลย ถ้ามีคุณแม่คอยตีนี่ก็จะดุกว่านี้อีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปั่นยังสนุกปั่นหา เออก็ผมก็ปั่นด้วยนะอ่านให้คนนึงอ่ะ กูเป็นตัวโตอย่างเดียวนั่นแหละ พังแม่งเลยในกีช้าก็ไม่มาทั้งที บานใกล้อยู่กับคุณมิชิโกะ <laughs> แล้วมึงผลัก เฮ้ยช็อตนี้แม่งพอแบบไปตั้งหน้าปกได้เลยเนี่ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา <laughs> What the เฮ้ยทำไมโชคร้ายจัง แล้วสำรวจมันแรงลากมา อีไลโดนตีแน่นอนอะ นักสำรวจมันแรงแกร้ายนะเนี่ย ใช่แล้วฉันร้าย อืม นายอีบอกว่าใกล้จุดแล้ว ส่วนเธอ ส่วนฉันก็ อืมว้าไปหน้าประตูเช่นเคย อีไลอ่ะ อีไล <laughs> อีไลมันเก็บนกชิวเฮ้ยนกนกนกอีไลนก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 เดี๋ยวมันตีเดี๋ยวมันตีเดี๋ยวมันตี อีไลมันไม่ตีเหรอ เดี๋ยวมันไม่ตีเลยนะกูว่าบอทแล้วล่ะ มันเก็บได้สักขนาดเนี้ย เออว่ะบอทแล้วล่ะแบบเนี้ย เออว่าผู้เล่นหลุดนี่คือแบบ บางทีเจอตี้ไม่ต้องการก็มีอ่ะ เฮก้า โอ้โห กูไปคนแรกแล้ว เออ ขอไปก่อนนะครับ ปิงด้วย ปิงติดกระดิ่งกระดักแนว <laughs> ปิงหมด ตลกอ่ะ อันนี้หมดทำเป็นหน้าปกได้เลย <laughs> อันนี้หมดทำหน้าปกเลย <laughs> ตลก ตลกอ่ะ ดูดิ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  ดูดิกีชาบอกไปตั้งหน้าปกได้เลยเนี่ย สามารถปรับมุมมองอื่นได้นะ จริงดินี่นะ เอ้เอ้ย เฮ้ยปรับมุมมองได้ดีเจ๋งดุงเจ๋งอ่ะเฮ้ย เฮ้ยปรับมุมมองได้นี่ก็เจ๋งแล้วนะ ดูดิ โอ้ เจ้าของช่องเล่นแล้วเธอไปใหญ่แล้ว กูว่าเดาคำเดียวว่ากีชาหลุดใช่ไหม เดาว่ากีชาหลุด กีชาหลุดแล้วไม่มีอะไรหรอก